สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นะคะ และราคาทองวันนี้ปรับครั้งที่หนึ่ง มีการปรับลดลงอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท แปดสิบ สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับลดลงอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท และ spot gold นะคะ เมื่อคืนมีการปรับลดลงอยู่ที่ แปดจุดสี่ ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงธนาคารกลางมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยใหม่ค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดแปดจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดเก้าจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ ปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสี่สองเก้า ค่ะ มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ